สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย มาจากตลาดเมืองคงนะ เมื่อยสิตายทางก็ยาก ฝนตกมื้อวานนี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่ น้ำโอ้ย เพียงหัวเข่าเกือบสิไปบ่ได้อีก ได้กระตาหนึ่งมา ไปซื้อแพมเพิร์สให้หลานกับยา แล้วก็แวะเข้าซื้อของกินอยู่ตลาดเลยนะ ได้หลายอย่าง ของก็มีแต่แพงๆเบิดนี่เบิดเกือบพัน ซื้อผักมาปลูก ซื้อกะเพราแล้วก็ต้นหอม มาให้เพิ่นปลูก ให้เพิ่นปลูกใส่กระถางไว้หั้นนะ โอ้ย เมื่อยเดะ ข้าวเช้าก็บ่ทันได้กิน ไปแต่หกเจ็ดโมงพู้น เพิ่งได้กลับมานี่ ไคแต่ว่ามันบ่แดดปานใด ซื้อข้าวปุ้น จนแตกถุงนี่ ทางยากยากทางออกจากบ้านนี่แหม ยากตั้งแต่เทิงเทิง ตอนไปก็ติดหล่ม <laughs> ลงไปผัดติดหล่มบ่รู้เนาะว่าถ้าเขาเที่ยวทางใดมันทางใดมันก็แบบ ส่ำเอาปลามาเลี้ยงได้หั้นนะ ลงไปผัดติดหล่มป๊าเกือบตาย ให้เขาดึงรถขึ้นช่วย ดีแต่ว่ารถบ่ตาย อืม แพงแพงอีหลีเจ้าว่าเท่าใดนี่มะเขือเทศ มะเขือเทศ มะนาว มะพริก แล้วก็ซื้อหัวหอม สิมาให้เพิ่นปลูก มาให้เฒ่าแม่ปลูกไว้ ปลูกไว้แบบว่าฉุกเฉินนะ จะได้มีเด็ดกินเด็ดใส่กับข้าวกับน้ำ อันนี้ก็สามสิบบาท อันนี้ก็เกือบสี่สิบเกือบห้าสิบบาท อันนี้ อันนี้สามสิบบาทแหมพี่น้อง ป๊าด โพด อันนี้ก็อย่างละ อย่างละซาวบาท ซาวบาท กระเทียมถุงหนึ่ง อย่างละซาวบาท อันนี้ก็ซาวบาท ซาวบาท อันนี้ก็กำละซาวบาทนี่ นี่กำน้อยๆนี่ จะเบิ่ง กำละซาวบาท ส่วนอันนี้ก็ประมาณร้อยกว่าบาท กระดูกหมู โอ้ยตาย ข้อยจนบ่กล้าซื้อหยังแหม แพงอีหลีอีหลอ อันนี้ก็สามสิบบาท แตงกวานี่สามสิบบาท แล้วก็ซื้อข้าวเจ้ามาไว้ให้เพิ่นมาไว้ให้หลานให้ต้มให้หลานกิน อันนี้ก็สองร้อยกว่าบาท แพงอีหลี
โอ้ข้าวเจ้าหมอละซื้อทงใหญ่เนาะ
เจ้าว่าเท่าใดนี่ฮะ
ไม่เห็นละ
อันนี้ อันนี้แสนเศร้าข้าวเจ้า
หนึ่งแสนสะ
อันนี้สองแสนหานี่แพมเพิร์สนี่
โอ
อยู่ห้านซอบ้ กับสองแสนหาก็ไม่ทาง อยู่ไซกับราคาเดียวกันอันนี้มันอันใหญ่เดะอันหน่อย อันหน่อยบ่ฮู้ว่าเท่าใด
สองแสนหาบางหันซื้อสองแสนสะเอาขึ้นสองแสนหาละ
อันนี้สองแสนหานี่นี่นี่แพมเพิร์สใหญ่นี่
อืมไงเวียน
ข้าวเจ้ากับแสนเศร้า
นี่ดีเลย
มาละ ไม่เอามากหลามาโอ
เออ้
ยยิ้มแน่ยิ้มแน่ทูจ้าเบิ้ง
ให้ได้ยิ้มให้คอยให้ เอฟ ซี อยู่เบิ่งให้ฮะ
ทูจ้า
ดูจ้าไว้พอไว้ โอ้ย
วินน้อยครับผมว่าเบิ้ง ผมวินน้อยครับผมไม่ไหวผุนมีแต่คนคิดฮอดเจ้านั่น
บางเนี่ยคนกินหอดบางเนี่ยพูดพูดมันขึ้นพูดฮะ
ไม่ไหว พุ่นพุ่น ป้าลุงคิดฮอดเจ้านั่นเว่าเบิ้งเว่ากับป้าลุงดูบักลาเว่ากับป้าลุงดู
เอาลูก มันสิเว้นนะจ๊ะ
น้องวินคนรอ คือใส่เสื้อรอแท้ว่ามือนี่ฮะใส่เสื้อรอแท้คือบ่ให้อุ้มฮะ ให้อุ้มให้หอมแหน่เห็นว่ากะใดบ่ได้มาหาบ่อยๆใด
ก่อนก่อน เออ
ยินบ่ข้อยบ่ได้มาหาเจ้าบ่อยๆใด เจ้าคือสิย้านข่อยฮะ
ก่อนเบิ้งก่อนแม่ส่งลูกก่อน
บ่ บักลาคือสิย้านเว้ากับป้าลุงดู
แม่ส่ง ก่อนลูกก่อนข้าวเดียวลูกอยู่น้ำอาข้าวเดียว
สบายดีป้าลุงเว้าเบิ่งบักลาเว้าเบิ่ง สบายดีป้าลุง ผมชื่อวินวินครับเว้าเบิ่ง วินวินครับวินวินครับผม วินวินครับผม <laughs> โอ้ยมีแต่อยากอยู่กับแม่ใหญ่แหมมันบ่อยู่กับข่อยมันบ่เอาไผเดียวนี่มันเอาแต่แม่ใหญ่
ก่อนลูกก่อนแม่ส่งลูกข้าวเดียวลูกข้าวเดียว
<laughs> พุ่นพุ่นพุ่นไผพุ่น ฮั่น
อ่ะ
ฮั่น
อืม
โอ้ยพุ่น โอ้ยบักลาก็ใส่เสื้อรอแท้ว่า ใส่เสื้อรอก็สู่ไห้ติ ยินบ่ ใส่เสื้อรอก็คือสิไห้บอกกับพ่อออดยัง
อ่ะ
บอกกับพ่อออดกับแม่ออดยังฮะ
อ่ะเว้าแล้วบัดนี้
บักลาบอกกับพ่อออดยัง ขอโทรศัพท์ iPhone กับพ่อออดไว้ไว้ พ่อออดขอโทรศัพท์ iPhone แนวสิถ้าข้อยถ้าเจ้าบ่ซื้อ iPhone สิบห้าข้อยขอบ่เข้าโรงเรียนเว้าโลด เว้าเบิ่งบักลาเว้าเบิ่งเอ้ยพุ่นพุ่นอุ้ยอุ้ยเป็นอีหยังเดียวเนี่ยนะ ฮะหอมแก้มดูหอมแก้มข่อยดู หอมแก้มข่อย เห็นไหมบักลาหอมแก้ม้ข่อยดู
วิเอ ยลูก
เอ้ย คือขี้หมูเอามาเบิ่งผาออมมันนะคือขี้หมูไหลทำไม คือขี้หมูไหล เบิ่งตีเบิ่งตีสายหัว มึงดีใจ
เขาอยากเห็นกับบ่ได้เบิ่งโคได้บักวิน
หืม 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 หืมหืม
มามา
หืม
โอ้ยเบิ่งแน่ฮะเบิ่งแน่ฮะเพิ่นคิดฮอดฮะนะฮะฮะ
บ่มันไป ปุ่นไปปุ่น เว้ยเอ้ยปุ่นกี่มูก
ฮะ ฮะ ฮะ
กี่มูกกี่มูก
ฮะ
ก้นอีหยังเด้
ฮะ
หืม หืมรอแต่ขี้ไห้รอแต่ขี้ไห้ได้นี่อ๋อ
มามามา
ไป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 ไหม้
โอ ย พญาอินเลย พญาอินเลยอยู่น้ำแม่มันก็เศร้าให้
โพดดีเลยพี่น้อง โพดโพดถ่ายอยู่น้ำแม่นเงียบกิ๊บโลดยากแต่บ่อุ้มบ่เห็นบ่ได้อีกหางี้แต่แต่ถึงถึง
เบิ่งเบิ่ง มันแต่งพอ
ก็เลยอุ้มมันบ่ได้คอยอุ้มแหมจักเป็นอิหยัง
อ่ะอ่ะเขากล่องนะเพิ่นนี่อ่ะเอาหวัดดีครับเบิ่งลูกไว้ ไว้ โคตรแต่บักวิน
กินข้าวกันพี่น้องเอ้ยสิกินข้าวปุ้นนี่แหละหิวข้าวยังบ่ทันกินข้าวได้หลายอย่าง
อืม
อันนี้สามสิบบาทพริก
อ่ะ
อันนี้ซื้อมาให้อีแม่ปลูกนี่ให้อีแม่ไปเสียบไว้กับอีนี่มันเป็นต้นเนี่ย
อืม อืม
เอาไปปลูกเขาไว้สุกเสริม ตอนแรกว่าสิกิน ตอนแรกว่าสิกินหมูจุ่ม
เนี่ย
ป้าของแพงเดี๋ยวข้อยบ่กล้าซื้อเบิดเงินเท่าใดอีหลีแม่ของอะแพงกว่าสิครบแต่ละอย่างก็เลยรอบัดแล้วจั่งกินนะรอ รอให้เลาผ่ากระทะนั่นมามักตายมามากินหากิน
พูด อืม
หากินพร้อมมัก
มาก็อยู่นะแม่
รอน้องชายมาก่อนจั่งสิกินรอน้องชายมาแต่
อันนี้ได้ซื้อน้ำจิ้มมาให้
รอน้องชายมาแต่กรุงเทพผู้ดื้อเอื้อยอ้อซื้อน้ำจิ้มฝากมาให้
หมอหันดีละหาหมออยู่
เออหมอกระทะนำบ่เออเออแม่นพอดีรอกระทะมาฮอดฝากมา
อืม
พี่นางฝากมาให้แต่ กรุงเทพแหมพี่น้อง พอดีแหละบัดแล้วจั่งกินของแพงนี้ข้อยบ่กล้าซื้อแหม
เดี๋ยวโอ้มือพอ หวัดดีครับไว้ลูกไว้พอเผื่อเขาเกาะเผื่อหวัดดีไว้ลูกไว้
ของแบบโอ้ยโพดอีหลีของน่ะ
ฮะ หวัดดีลูกหวัดดี
เอ้ยคือหล่อแท้
อ่านฟังในเขาว่าว่าคือรอแต่บางเลยค่ะ
คือหล่อแท้
บางเลยเพิ่นว่าฮะเพิ่นซุบอยู่ฮะ
ฮะ เวลาคือหล่อแท้ อย่าอมมือติ
เดี๋ยวโอ้มือพอ
พูน
ฮะ
พูน
บางทีพอพอบาดคอ
พูน พี่น้องไปเตรียมของกินข้าวกันหิว
บ่ได้จิกเนาะน้ำใส่เฮ็ด
จัก เฮ็ดเองรอหมักตายมากก่อน เดี๋ยวสิเฮ็ด
ใส่มันแห้งมักกินกับปุ๋ย
นั่นแหละสิเฮ็ดมันมักมันกินหยังก็แซ่บได้ หมักตายฮะ
สิ้นเดือนนี่มันว่า
นั่นแหละรอมันมาจะกินพร้อมกัน
เอิ้นเพิ่นกินข้าวแม่จิ
อืม มาเด้อมาเด้ออุ้ย มันแนมบ่เห็น
บักวินกับเขาห่วมปะเขา
อุ้ย กิน กินกระปุ้น แล้วก็ ป้า
สบาย
ป้าหวานที่พี่เอื้อยฝากมาให้กรุงเทพนะพี่น้อง
อืม
แซ่บบ่แม่
อืมแบบ
จักน้ำอิหยังลืมถาม คนน่ะหลายหลายอยู่ตลาดเมืองคงน่ะ หลายได้อแม่คนน่ะ
อะฟองอะแพะนะ
อือของอะแพงแต่คนก็หลายเฮ็ดจั่งใดซะเนาะแพงก็ต้องจำเป็นต้องซื้อต้องกินคนเราก็ได้เนาะ
อืม
ผู้ใดก็ฮ้องโอยโอยหั้นแหละอะสิเว้าแล้วก็ของน่ะ
อืม
เนื้อแห้งอะนะแม่เนื้อหมูเนื้องัวซะมาโลหนึ่ง
ก็ได้
แสนปลายแล้วเดี๋ยวนี้แสนสิบแล้วอื้อข้อยจนว่าข้อยบ่เอาดอกข้อยกินอีแม่ก็บ่ได้อยากกินดอกเอามาขาไก่อยู่ที่ได้ซื้อแต่ผักพี่น้อง
ปานนั้นบ่เท
ซื้อแต่ผักหมากถั่วหมากแตงก็ซื้อมา
อ้าวแกงหน่อหมอกหน่อไม้กิน
อืม
บ่ได้ดอกเออ
อีหลีเด้ ก็บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าบ่อยากดอกก็อยากแต่ว่าคือเป็นพวกเนื้อพวกหยังนี่ก็เอามาก็จักสิเฮ็ดจั่งใดกิน
อืมบ่อยากกินว่ะ
อือกินแล้วเลยอยู่ในตู้ก็ยังมีอยู่เนื้อหงเนื้อแห้งก็ได้ มันก็บ่ได้อยาก
โอ้ประมาทเคาะ
แหน่ตัวเองก็มีไก่ขาไก่ตัวเองกิน
อืม อืม อืมบ่เจ้าเอื้อ
เอาแล้วซื้ออยู่เรือนอีกิ๊กเท่าใด ตอนไป
มันจะอันน้อยหกสิบพัน
อันน้อยก็เท่าใดอันน้อยอยู่งามซับก็ได้ดอกบ่ได้ถามซื้อตอนนั้นเท่าใดซั้นข้อยซื้อตอนนั้นอันน้อยแม่นบ่ข้อยซื้อมาตอนนั้น
ห้าสิบ
ห้าสิบมันบ่แม่นห้าสิบซื้อรอบนั้นน่ะนะที่มาที่ไปกับนางรอบนั้น
อันแห้งจะซื้อสองแสนค่ะ สองแสนสิบ
ข้อยก็ถามหลายหม้องก็ราคาแต่ละหม้องมันก็บ่คือกัน
อืมย่ามัน
บางหม้องก็แพงกว่า
เอาบ่เคยเพราะนั้นรัฐบาลน่ะสิปรับของโลกยังสิปรับโลก
อือให้เขาเฮ็ดถนนหนทางให้ก่อนเถอะ อยู่ในหม้องน่ะ ไผไปก็จอดแม่จอดรถแล้วก็ไปย่างเบิ่ง
มันเป็นได
มันล่มมันนี่นั่นเดะแหละน้ำมันขังอะคืออยู่หม้องเรือนบักสองคำนี่ล่ะแม่พี่
อืม
ข้อยรถจนตกใจจนข้อยให้เด็กน้อยนักเรียนเขาดึงรถขึ้นช่วยข้อยลงไปหม้องนั้น
อืม
ว่าล่ม <laughs> ฮ้องโอยโอย
เนี่ยจะไปไปทางช่องเกตประสาทข้าง
ก็ไปทางนั้นแหละก็มันก็เลยนี่เด้ เลยปั๊มตะเหียงลงไปอะ
เออ
หม้องนั้นเดะล่ะมันเปื้อนแรงหม้องนั้นน่ะแต่หม้องอื่นมันก็มีทางหลบทางหลบทางหลีกแต่อยู่หม้องมันบ่มีทางหลบทางหลีก
เออเออ กระเดือกกระเดาะเนาะ กระเดือกกระเดาะเนาะ หาใกล้ดอกคำสิเบิดคนแล้วนี่
เขาก็บ่เอาแบบว่าเอาดินเอาหยังไปถมหั้นน่ะเนาะส่ำแบบให้รถเที่ยวอันที่จริงมัน มันก็มีรถเที่ยวหลายหั้นน่ะเขาก็บ่เฮ็ด
เห็นบ่ตลาดเขาเจ้าบ่ได้มาหลายใดทางเนี้ยอะ
แม่นบ้านหนองข่าเขามาจั่งใดซะ
บ่ได้
เขาไปจั่งใดทางบ้านหนองข่า
เบาคนมาขายของบ่ได้หลายห้างเสื้อผ้าสองห้างเท่านั้นเด่น
แม่นบ่ จักไผสิมาล่ะรถมันคา
อืม
แฮ่งฝนตกรถมันรถใหญ่มันเข้าบ่ได้รถมันคาไผสิมา อืมฝนสิมาอีกอะ มืดมาแล้วฝนน่ะ
เดี๋ยวเอาไปอยู่กรุงเทพตกเลยอีกเอา
แม่นบ่
อืม ตัวเบิ่งก็ขึ้นก็ขึ้น
น้ำท่วม
ครับมาแล้วแม่ล่ะกระปุ่นแม่จงมาหา กินบ่เบิดเลย น้ำกระปุ่นก็เห็นพากันกินกำกำซื้อกระปุ่นมากิน มันแซ่บ
โอเค เดี๋ยวสิเฮ็ดใส่ถุงให้เอาบ่ซ้ำหมอน้อยๆเอาซ้ำหมอต้มข้าวหมักหลา
วันเสาร์ก่อน
นะ
ไปซื้อเอากระปุ่นอยู่ตลาดมาซื้อกินวันเสาร์ เบิ่งเบิ่งเอาเอง
จักสิเมื่อแจกข้าวยาที่หน้าท่านหรือบ่พี่น้องเอ้ย
เมื่อมื้ออื่นบ่
หน้า วันหยังว่าแจกข้าว
เอาลงป่าว่าอันมื้ออื่นแล้วแจก
บ่น่าแจกวันหยังวะเพิ่นน่ะ นางว่าแจกวันหยังลืม
ทีนี้สามครึ่งจ้ะนะ
บ่ได้ไหวอีกเพราะว่ามันถือวันศีลดับไผจะไหว
ก็หันตะวันล่ะ มันบ่ได้เฮิงได้หันแจกเขา
จักมื้อเนี่ย
สามวันคันว่าเราลงบ้านนี่ มื้อซื้อกับมื้ออื่นนี่แล้วแจก
อาจสิบ่ได้มื้ออาทันเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่ทันดอก
อาจสิบ่ได้มื้อหรอกเพราะว่าสิอยู่ต่ออีกหลายมื้อ อยู่กับหลานหลายๆมื้อ นานๆทีลงมาเนาะ
สิเมื่อทันดอก
แล้วก็ สิลงมาอีกทีกับน้องชายลงมาจากกรุงเทพฯพี่น้อง
สิ้นเดือนพุ่นล่ะ
สิ้นเดือนเนี่ย น้องชาย น้องชายคนที่สี่ สิลงมาเยี่ยมแม่ ยังโสดเด้อ
อืม
น้องชายข้อยยังโสดเด้อพี่น้องเพิ่น
ใครสนใจทักมาเด้อ
<laughs> แม่เพิ่นอยากได้ลูกสะใภ้แรง
แม่อยากได้ลูกสะใภ้ได้นี่เด้อ
<laughs> กับใครยังโสดก็ถามได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ถ้าเพิ่นเห็นก่อนมาตั้งกล้องเบิ่งก่อนรอหรือบ่รอ
อืม เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อน้องชายคนนี้ ก็หล่อแต่ว่าบ่หล่อน้องชายข้อยหล่อคือหยัง อืม
แพงเบิดระเบิด
โอ๊ยข้อยสิซักผ้าฝนคือสิมาแรงแท้เออเนาะ มืดมาแล้วเด้แม่ มันสิหนาวอีหลีบ่ ฝนรอบนี้เบิดหนาวอีหลีบ่
เบิดมา
อยากให้มันหนาวไวไว
ทางเบิ่ง
หัวลมก็ออกอยู่นะมื้อเช้าก็น้ำหมอกลงแรงอยู่ ยามมื้อเช้าอะหนาวอยู่นะพี่น้องหัวลมออก
เอาที่เบิ่ง
โอเคพี่น้องไปพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ด้วยพี่น้อง
วินเอ้ยเอ้ยบายบายลูกบายบายปุ่น
อ่านทุกคอมเมนต์
วิน
ขอบคุณที่ถูกขอบคุณทุกการติดตามด้วยพี่น้องขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาด้วยเด้อ
วิน
ไปแล้วพี่น้องสบายดีครับผมสบายดีดูมั้งละ สบายดีป่ะลุงไหมไว้
สบายดีลูกเอาไว้เบิ่งเบิ่งแม่ให้เฮ็ด
สบายดี
วิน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 ปุ่นปุ่นปะลูกพี่พี่
สบายดีไหมไว้ สบายดี
อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วก็ขอบคุณ
อ่ะอ่ะสบายดีคร
พี่ใจดัีที่วันนั้นให้ค่าขนมน้องวินมาพันหนึ่งเด้อพี่น้อง
บอ่ะ
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่
อ่ะ อ่ะ อ่ะวินวินเบิ่งแน่เพิ่นให้ค่าขนมเจ้าลูกพุ่น
พี่อะไรวะจำชื่อพี่เขาไม่ได้
อ่ะ
<laughs> ไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อครับ
สบายดี อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ
สบายดีไว้บังละ
อ่ะสบายดีลูกอ่ะอ่ะอ่ะสบายดีลูกสบายดีลูกมาสิพ่อ
บังละสบายดีไว้ ยิ้มหวานแน่ก็ได้ ยิ้มหวานดู ยิ้มหวาน
มีบ้านเนาะพ่อ
ยิ้มหวานนะไว้
ไปพ่อ
ไปแล้วพี่น้องเลย